สวัสดีครับผมเนสออโต้นะครับวันนี้เอารถตู้นะสองคันเบาะวีจัดเต็มมาให้ชม นะครับนะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่กำลังอยากได้รถตู้นะครับแล้วก็ สนใจนะจะซื้อไปใช้ในครอบครัวหรือว่าจะไปรับงานได้เลยนะเพื่อต่อยอดธุรกิจนะครับบอกเลยว่าทั้งสองคันนี้นะครับจัดทรงจัดเบาะมาเรียบร้อยนะครับหนึ่งคันเป็นเกียร์ออโต้นะครับหนึ่งคันเป็นเกียร์แมนนวลนะครับ คันซ้ายมือ นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นเกียร์แมนนวล นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองพัน กิโลนะครับ นะเป็นเบาะ วี ไอ พี นะเกียร์แมนนวลห้า สปีดนะครับ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี Turbo นะครับปี สิบเจ็ด คันนี้ขายราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้ เจ็ดแปดเก้า นะครับได้อะไรบ้างนะไปชมเลยนะตัวรถนะโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการันตีตลอดอายุการใช้งานนะครับรับประกันเครื่องเกียร์จากเราด้วยหนึ่งปี นะครับเนาะนี่ดูตัวเบาะนะทำเป็นหุ้มใหม่นะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะด้านหลังเป็นสามแถวนะครับด้านหลังเป็นสามแถว นะครับแก้มเดิมซอกเดิมนะครับแก้มเดิมซอกเดิมนะครับสบายใจแน่นอนนะครับมีจอ Android ให้แล้วคันนี้มีจอ Android ด้วย นะครับเป็นเกียร์แมนนวลนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะมีหงมีหิ้งมีเบาะวีอะไรให้เรียบร้อยนะครับลักษณะตัวเบาะเป็นแบบนี้เลยนะเป็นตัวใหญ่นะครับ วี ไอ พี สามแถว เป็นเบาะตัวใหญ่นะครับถ้าใครสนใจนะครับตัวรถปี สิบเจ็ด รถเดิมๆแบบนี้นะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เอฟ ซี จะได้รถแบบนี้ไปใช้งาน นะครับเบาะ วี ไอ พี สามแถวเก้าที่นั่งนะครับพร้อมใช้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เป็นเกียร์แมนนวล นะคันนี้มีล้อแม็กคันนี้เป็นเกียร์แมนนวลปี สิบเจ็ด นะครับนะรถสวยๆแบบนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับรีบโทรเข้ามาได้เลยนะรับรองไม่ผิดหวัง นะครับนี่รถตู้ standard นะเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการคันถัดมานะครับเป็น Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด นะครับปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ นะเกียร์ออโต้ปี สิบแปด คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนสาม นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการเช่นกันนะครับเป็นเบาะ วี ไอ พี สามแถวเกียร์อัตโนมัติปี สองพันสิบแปด นะครับราคาเสนอขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเพราะว่าตัวรถเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับราคา แปดเก้าเก้า คันนี้นะแปดเก้าเก้า ได้อะไรบ้างนะเรื่องโครงสร้างลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ จัดเต็มมาให้แล้วนะครับรับประกันตลอดอายุการใช้งานนี่ดูเกียร์ออโต้ นะปี สิบแปด นะเขาตรงเคาน์เตอร์สีเดียวกับตัวเบาะ นะครับ เป็นเบาะตัวใหญ่หุ่นยนต์นะนี่คันปี สิบเจ็ด ไม่มีหัวหมอนใช่ไหมคันนี้มีหัวหมอนให้ครบถ้วน นะครับเป็นเบาะ วี สามแถวเช่นกันนะครับตัวรถทั้งสองคันรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นใครซื้อไปสบายใจได้แน่นอนนะครับ ผมจัดตัวประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับผมจัดตัวประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับนี่ดูนะดูตัวเบาะเดิมๆสวยๆนะคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติปี สองพันสิบแปด นะครับวิทยุเป็น เจ บี ซี เกียร์ออโต้ปี สิบแปด นะครับแอร์หน้าหลังเปิดได้ปกตินะครับรถสวยๆ นะครับหัวน็อตไม่มีขยับเหมือนเดิมนะซอกเซอร์ทุกอย่างนี่ดูนะครับเป็นองค์เป็นอาร์ค นะครับชัดเจนนะครับขายรถคุณภาพนะครับคันนี้เลยนะ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับเกียร์อัตโนมัติ ปี สองพันสิบแปด นะครับถ้าใครสนใจนะครับจะเป็นคันไหนก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับคันนี้ตัวเบาะเป็นลักษณะเบาะสามแถวแบบนี้ นะครับเป็นเบาะหุ้มแบบ วี ไอ พี นะเป็นเบาะไม่รู้ว่าเวอร์ชันอะไรนะแต่บอกว่าเรียบร้อยดีคันนี้เรียบร้อย นะครับตัวเบาะสีสวยๆนะครับเรียบร้อยนะแล้วก็ ตัวเบาะผ่ามานะครับด้านหลังนะครับแล้วก็นี่เป็นเก้าที่นั่ง จดตรงเล่มครบนะครับซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะรถสวยๆนะครับกับ Toyota Commuter นะครับทั้งสองคันนะเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการทั้งคู่เลยคันนี้เป็นรถล้อแม็กเดิม นะครับเป็นล้อกระทะฝาปิด นะครับ คันนี้สวยๆ นะหลังเหลืองเดิมหมด นะครับ นะดูได้เลยนี่คันนี้เป็นไงพรมพื้นจัดให้ใหม่ นะครับ นะรถโครงสร้างเดิมฝาทงฝาท้ายเดิมหมด นะครับรถสวยมากนะทั้งสองคันคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับกับ Toyota Commuter นะแปดเก้าเก้า นะแปดเก้าเก้านะไฟท้ายเดิมนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจนนะซีลเซิร์นเดิมอยู่ครบ นะครับด้านบนด้านบนเนียนตา นะครับสวยเนียนตานะครับทั้งสองคันนะครับเราการันตีโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับยังไงถ้าใครสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้ นะครับหรือว่าจะเป็นเกียร์ manual นะครับก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ปีสิบแปดนะ นะครับอีกคันหนึ่งเป็นเกียร์ manual ปีสิบเจ็ดนะดูสีเบาะนะครับแล้วตัดสินใจกันได้เลยนะครับเดี๋ยวมีรูปภาพเพิ่มเติมให้นะครับถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาแล้วก็เดี๋ยว add ไลน์ ส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้นะครับผมบอกเลยว่าทั้งสองคันเด็ดแน่นอนนะครับเด็ดแน่นอน นะยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับกับ Toyota Commuter นะครับปีสิบเจ็ดและปีสิบแปด นะปีสิบเจ็ดและปีสิบแปดนะคันนี้ราคาเจ็ดแปดเก้าปีสิบเจ็ดเกียร์ manual เบาะ V เจ็ดแปดเก้า คันนี้เกียร์ออโต้ปีสิบแปดเบาะ V ราคาแปดเก้าเก้านะครับใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับแล้วพบกันได้เลยนะครับ